หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้าประโยค มุ่งหน้าไปสู่สวรรค์ เมื่อบุคคลผู้มีใจเป็นบุญเป็นกุศล ซึ่งอุตสาหะพยายามยังตนให้เป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยกุศลกรรมบททั้งหลาย และกุศลกรรมบทของเขานั้นไม่มีโอกาสที่จะผลิตผลวิบาก ชักนำให้เขามาเกิดเป็นมนุษย์ในมนุษยโลกนี้ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ผลวิบากแห่งกุศลกรรมบทที่จักชักนำให้เขาได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้น มีกำลังน้อย มีน้ำหนักน้อย แต่ผลวิบากแห่งกุศลกรรมบท ที่จักชักนำให้เขาไปเกิดในโลกสวรรค์แดนสุขาวดีมีมากกว่า สมควรที่จักชักพาบุคคลผู้เป็นเจ้าของกรรมดีนั้น ให้ได้ไปเสวยทิพยสมบัติเป็นสุขอยู่ณเทวภูมิ ซึ่งดีกว่าการเสวยมนุษยสมบัติเป็นไหนๆได้อย่างแน่นอนแล้ว ในขณะที่ม่านดำแห่งชีวิตของเขากำลังจะรูดปิดลงโดยน้ำมือแห่งพญามัจจุราช กล่าวคือ ในขณะที่เขาจะขาดใจตายไปจากมนุษยโลกนี้นั้น ย่อมจะมีเหตุการณ์อันแสดงว่า เขาจะได้มีโอกาสไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้า มาปรากฏให้เขาเห็นอย่างชัดเจนในขณะมรณาสันนวิถีเสียก่อนเป็นธรรมดา ก็เหตุการณ์อันเป็นเครื่องบอกล่วงหน้า เพื่อให้เขารู้ว่าเป็นบุญเป็นกุศล เป็นคนมีบุญมีกุศล จักพ้นจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาชาวฟ้านั้น ก็ได้แก่ การบันดาลแห่งกุศลกรรมวิบาก ชักนำให้เห็นอารมณ์ต่างๆซึ่งเป็นอารมณ์ฝ่ายข้างดี ดังต่อไปนี้ ก ให้เห็นกรรมารมณ์ อันเป็นอารมณ์ของกรรมฝ่ายข้างดี กล่าวคือ ตนได้เคยประกอบกองการกุศลต่างๆเช่น เคยบริจาคทาน เคยทำบุญเลี้ยงพระ เคยขุดสระสร้างศาลา เคยรักษาศีล เคยรักษาอุโบสถ หรือเคยทำกุศลกรรมอะไรไว้ก็ดี ในขณะที่จะขาดใจตายไปนี้ ก็จะมีกรรมารมณ์มาปรากฏ คือให้เห็นเป็นภาพของตัวเองกำลังกระทำกุศลกรรมต่างๆเหล่านั้นอย่างแจ้งชัด จดจำได้เป็นอย่างดี ทำให้มีใจเบิกบานชุ่มชื่นในกุศลกรรมของตน แล้วก็ดับจิตขาดใจตายไปในบัดดล กรรมารมณ์อันเป็นกุศลกรรมดีงามเหล่านี้ ย่อมจะเป็นเครื่องชี้ว่า เขาผู้นั้นจักต้องไปเกิดในสวรรค์เมืองฟ้าอย่างแน่ๆ แต่ถ้ากรรมารมณ์เหล่านี้ไม่มาปรากฏให้เห็น วิบากแห่งกุศลกรรมก็จักชักนำให้เขาเห็นอารมณ์อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ ขอ ให้เห็นกรรมนิมิตตารมณ์ อันเป็นอารมณ์แห่งกรรมนิมิตฝ่ายข้างดี กล่าวคือ ให้เห็นอุปกรณ์เครื่องมือแห่งการประกอบกุศลกรรมต่างๆ เช่น ตนเคยสร้างกุฏิโบสถ์วิหาร บ่อน้ำสาธารณะ โรงพยาบาล ศาลาเป็นอาทิ สิ่งก่อสร้างต่างๆอันเป็นเครื่องให้สำเร็จเป็นตัวบุญตัวกุศลเหล่านี้ ก็จะมาปรากฏให้เห็น หรือตนเคยทอดกฐิน บวชพระบวชเณร ก็จะมีภาพเครื่องอัฐบริขาร เช่นไตรจีวร และอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆที่ตนเคยถวายไว้ ผุดมาปรากฏให้เห็น หรือให้เห็นเป็นภาพเครื่องสักการะบูชา ภาพดอกไม้ธูปเทียน ภาพขบวนแห่ในพิธีการบุญกุศลที่ตนจัดขึ้น ดังนี้เป็นต้น รวมความว่า กรรมนิมิตตารมณ์ คืออุปกรณ์แห่งการบำเพ็ญกองการกุศลต่างๆเหล่านี้ ย่อมจะมาปรากฏให้ผู้ที่ใกล้จะตาย ได้เห็นอย่างชัดเจนในมโนทวารคนเดียว จิตยึดเหนี่ยวเอาเป็นอารมณ์แล้วดับลง เขาจักตรงไปเกิดในสวรรค์แดนสุขาวดี เพราะกรรมนิมิตตารมณ์เหล่านี้ย่อมจะเป็นเครื่องชี้ว่า เขาผู้นั้นจักต้องไปเกิดในสวรรค์เมืองฟ้าอย่างแน่ๆ แต่ถ้ากรรมนิมิตตารมณ์เหล่านี้ก็ดี กรรมารมณ์ที่กล่าวไว้แล้วนั้นก็ดี ไม่มาปรากฏให้เห็น วิบากแห่งกุศลกรรมก็จักชักนำเขาผู้มีกรรมดีให้เห็นอารมณ์อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ คอ ให้เห็นคตินิมิตตารมณ์ อันเป็นคตินิมิตฝ่ายข้างกุศลข้างดี กล่าวคือให้เห็นนิมิตต่างๆซึ่งบ่งบอกถึงคติแห่งสวรรค์เทวโลก ที่ตนจักต้องไปอุบัติเกิดหลังจากที่ได้ดับจิตตายไปจากมนุษยโลกในบัดเดี๋ยวใจนี้ เช่น บางทีให้เห็นเป็นเทพบุตรเทพธิดา ซึ่งเป็นชาวสวรรค์เมืองฟ้า ทรงรูปโฉมโสทรงรูปโฉมโสภา มีผิวพรรณสวยงามนักหนา ผุดขึ้นมาให้เห็นอย่างน่าแปลกใจ บางทีก็ให้เห็นเป็นทิพยวิมาน เป็นสวนอุทยานทิพย์ เป็นปราสาทราชมณเฑียรอันเป็นทิพย์ ซึ่งไม่มีปรากฏในเมืองมนุษย์ บางทีก็ให้เห็นเป็นต้นไม้กัลปพฤกษ์ ซึ่งเป็นต้นไม้ในสวงสวรรค์ มีร่มเงาอันเป็นสุข น่าดูน่าชม เป็นต้นไม้ที่ตนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิต บางทีก็ให้เห็นเป็นสิริไสยญาติ คือที่นอนอันประเสริฐปรากฏในทิพยวิมาน ซึ่งล้วนไปด้วยแก้วและทองมีประการต่างๆ จะหาตัวอย่างในมนุษยโลกนี้เทียบมิได้ บางทีก็ให้เห็นเป็นเทวดาชาวฟ้าทั้งหลาย ซึ่งประดับประดาด้วยเทพาภรณ์อันวิจิตร พากันขับรำฟ้อนเป็นที่ชื่นบานเลิงสลาน มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสปราศจากริ้วรอยแห่งความทุกข์ ทั้งมีลักษณะการว่าเป็นผู้มีความสุขสบายอย่างล้นเหลือ บางทีก็ให้เห็นเป็นเทวดาเหล่านั้น เขาพากันนั่งรถทิพย์มาเป็นหมู่หมู่ ประดับประดาด้วยอาภรณ์อันประณีตบรรจงน่าดูน่าชม และมาพูดจาชักชวนตนให้ไปอยู่ด้วยกัน รูปภาพมหัศจรรย์เหล่านั้นย่อมจะพลันมาปรากฏให้เห็นในมโนทวารคือทางใจ ทำให้บุคคลผู้ประกอบกามาวจรกุศลไว้ และจะกระทำการกิริยาสิ้นใจตายไปในขณะนี้ มีจิตใจยินดีเพลิดเพลิน เกิดความยิ้มย่องผ่องใสโสมนัส บัดนี้ถ้ามีผู้สังเกตดูหน้าตาก็จะรู้ได้ว่า เขาจะหลับตาตายไปอย่างเป็นสุข คงจะต้องไปสู่สุคติภพอันเป็นแดนสุขาวดี เพราะคตินิมิตนี้ชี้ให้รู้ว่า เขาผู้มีกรรมดีนั้น จักพลันจุติไปเกิดในสวรรค์เมืองฟ้าได้เป็นเทวดาอย่างแน่นอน โดยไม่ต้องสงสัย